เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับปลายกิติหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่ซึ่งเป็นอีเวนต์การ์ดประจำเดือนนะครับผมของเดือนกุมภาพันธ์แล้วกันเนาะโอเคไม่ใช่กุมภาพันธ์ต้องพูดว่าเดือนกันยายนนะครับโอเคก็คือตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าฮันชยองนะครับผมก็คือฮันก็คือเป็นตระกูลมิโกะคนหนึ่งเลยว่าได้นะครับผมโอเคซึ่งผมจะบอกว่าความสามารถพิเศษของนางโดนตัดบางส่วนนะครับผมต้องย้ำว่าโดนตัดบางส่วนนะคือมันดูแบบว่าเอ้ยมันดูแบบเอ้ยมันดูการ์ดดูสวยๆนะแต่ที่จริงนะมันแอบโดนตัดนะครับผมโอเคแล้วก็จะมีแผนที่ใหม่นะครับผมซึ่งแผนที่ใหม่ตรงนี้คือแผนที่ Multiverse นะครับผมจะรีวิวเป็น teaser แล้วกันนะผมเป็น trailer ส่วน Evo Bennett ก็ถือว่าเข้ามาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่านตัวละครทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันก็คือมี Evo Bennett กับ Evo ฮันชรยองนะครับผมก็คือตัวละครที่ผมว่าแล้วกันนะครับผมคือเขาบอกว่าฮันชรยองเอามาฆ่าไกอานะครับผมหรือใครจะโดนฆ่าอันนี้คือเราจะมาดูความสามารถพิเศษกันนะครับผมโดยความสามารถพิเศษของเอาเป็น เอาขอเป็นตัวนี้ก่อนเป็น EVO แล้วกันนะครับผมเพราะว่า EVO ได้เจอกันเกลื่อนแน่นอนนะครับโอเคความสามารถพิเศษก็คือเมื่อสร้างอาคารสำหรับนะครับผม45% นะผมย้ายตำแหน่งที่ยืนซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็เติบโตอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้าง 50% ติดตั้งรางมังกรบนแลนด์มาร์คของฉันที่มี อันเนี้ย ถือว่าเป็น skill ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมคือไม่ใช่ว่าไม่ดีมันก็ดีอยู่นะครับส่วนอีก skill หนึ่งอันนี้คือ skill หากินของฮันชยองนะครับผมคือเมื่อออกพื้นที่ใดตามที่มีการก่อสร้างอาคาร 45% 45% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวน ไอโซ่ตรวนตัวนี้แหละที่เอามาฆ่าไกอา ไม่ใช่แค่ไกอานะมันเสือกมาฆ่ามิเมียนแต่ต้องเป็นมิเมียนที่ไม่ถูกปลุกนะคือแบบยังไม่แปลงร่างอ่ะถ้าแปลงร่างเมื่อไหร่คือไอนาฬิกาเพลงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมจริงๆมันทำอะไรไม่ได้เลยว่าได้นะครับผมแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อแล้วก็ย้ายไปยังพายุทรายที่พื้นที่ของฉันเลือก 35% ป้องกันการขังคุกของฝ่ายตรงข้าม 10% เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค3ครั้งขึ้นไปต่อ1 turn ซึ่งมันเอามาแบบว่าดักทุกทางอ่ะคือผมว่า ตัวเนี้ยมันอาจจะครบรสก็จริงแต่ว่ามันดูเหมือนแบบมันมีความขาดถือว่าเยอะพอเลยว่าได้นะครับผมไม่ใช่ว่ามันไม่น่าหานะคือมันก็น่าหาอยู่เหมือนกันแต่มันดูไปไปมาๆมันรู้สึกว่ามันขาดเยอะเหมือนกันนะครับผมส่วนอีกอันเนี้ยก็คือจะเป็นบวกอีก 5% ทุกอย่างจะบวกอีก 5% เลยว่าได้นะผมแต่ผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถกันขังคุกได้แต่ ผมว่ามัน 40% มันน้อยไปอ่ะ มันสักต้องสัก 45 ถึง 50 อ่ะมันถึงจะแบบว่าโอเคเลยว่าได้นะครับผมส่วนอีกตัวละครนึงคือ Evo Bennett นะผมความสามารถพิเศษก็เป็นแปลน Dimension นะผมผสมกับนะผมหมีที่ใช้เอฟเฟกต์ของสมุดบัญชีบาเบิลนะครับผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวิธีการหาผมบอกเลยว่าแม่งก็เถื่อนพอใช้ได้นะครับผมสุ่มไปเล่นๆ 2,000 2,200 อ่ะสุ่มไปเล่นๆนะไม่ใช่แบบจริงจังถ้าสุ่มจริงจังคือหมดอาจจะหมดไป 4-5,000 เลยว่าได้นะครับผมก็สุ่มไปเล่นๆก็รู้สึกว่า ไอสิ่งที่มันออกยากจริงๆก็คือที่ประดับผมของฮันชยองนะผมก็ให้นะผมสะสมวัตถุดิบของฮันชยองตั้งแต่ที่ประดับเครื่องประดับชุดแล้วก็ดอกไม้นะผมอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นหินไล่วิญญาณสะสมคาถาคนทรง3รูปแบบด้วยกันอย่างละ1ใบคือปกติ2ใบนะกว่าจะเก็บนี่คือให้มาใบเดียวอะ ผมรู้สึกว่าโหโคตรหยามอะโคตรหยามจริงๆอันนี้แม่งบทแบบโคตรหยามเลยว่าได้นะผมให้เก็บคาถาคนทรง3ใบด้วยกันเอ้ยคาถาคนทรง3ใบแต่เป็นรูปแบบของ A 1ถึง3นะผมอย่างละใบด้วยกันนะครับผมแล้วก็คาถาล่าวิญญาณนะผมขอเรียกเป็นคาถาล่าวิญญาณนะผม5ใบเพื่อแลกเป็น Evo ฮัชยองนะครับผมแล้วก็สามารถแลกเป็นตัวตำนานได้แล้วกันนะผมส่วนจี้เครื่องรางผมจะค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอีจี้ตัวนี้มันรู้สึกแบบมันก็เหมือน ปกติทั่วไปอะนะครับผมโอเคซึ่งผมว่าน่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละแผนที่ Multiverse ผมจะบอกว่าผมจะขออนุญาตไปศึกษาแผนที่มาก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าแผนที่ Multiverse อะมันไม่ใช่แค่ว่ามีแค่แผนที่เดียว มันเอาทุกแผนที่มารวมกันเป็นหนึ่งนะครับผมก็คือตั้งแต่แผนที่ arena ดินแดนเวทมนต์อาหัตเทพแล้วก็ดินแดนก็คือเมิร์ดแลนด์นะครับผมแล้วก็คือมันเอาแผนที่ตามในรูปแบบของแต่ละวันนะครับผมมา mix รวมกันเลยว่านะครับผมเผื่อๆไม่มีแผนที่ปาลูกโป่งด้วยนะใครจะไปรู้อ่ะมีแผนที่แบบว่าน่าเกลียดน่าเกลียดถือว่ามีก็ได้นะ นี่ซึ่งผมไม่ค่อยชอบแผนที่ลูกโป่งเท่าไหร่ถ้าเจอนี่คือผมก็กรี๊ดแตกเหมือนกันนะเอาตรงๆนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยว่ากันทีหลังเลยว่าได้นะครับผมว่า จะเป็นยังไงต่อไปแล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย